เราเริ่มอ่านพระวสารบุญยอห์นตั้งแต่เช้าวันคริสต์มาส ตามที่พ่อเคยบอกว่าในพระวสารบุญยอห์นนั้นไม่มีเรื่องเล่าการบังเกิดของพระเยซูเจ้าเลย ไม่เหมือนมัทธิวกับลูกาที่เล่าเรื่องการบังเกิดการเดินทางไปอียิปต์หนีไปอียิปต์ดวงดาวที่ปรากฏการเกิดในรางหญ้าหรือในบ้าน มัทธิวบอกว่าเป็นในบ้าน <coughs> แต่ลูกาบอกว่าในรางหญ้า และอื่นๆยอห์นไม่มีเรื่องเหล่านี้ แต่ยอห์นเริ่มต้นด้วยคำว่าพระวจนาตซึ่งตามที่พ่อบอกเขียนอยู่หน้าพระแท่นนี้ พระวจนาตเป็นอยู่แล้วพระวจนาตอยู่กับพระเจ้าพระวจนาตเป็นพระเจ้า และพระวจนะนี้ได้รับเอากายและเมื่อเราฉลองวันคริสต์มาสตอนกลางคืน ยี่สิบสี่ เราฟังเรื่องราวการประสูติ แต่รุ่งเช้าเสียงดังก้องคือพระวจนาตพระวจนาตพระวจนาต พระองค์เป็นแสงสว่างพระองค์เป็นพระวาจา และพระองค์เป็นพระเจ้าที่มารับเอากายบังเกิดเป็นมนุษย์แต่มนุษย์เลือกเดินในความมืด วันนี้เราได้ยินจดหมายนักบุญยอห์น การเดินในทางบาปบาปที่ทำให้ตาย คือการหันหลังให้กับพระเจ้าโดยสิ้นเชิง พี่น้องที่รักถ้าเราได้ฟังเสียงของพระเจ้า การฉลองวันนี้ในวันพรุ่งนี้มีความหมายซึ่งเราเลื่อนมา แน่นอนที่สุดวันฉลองพระคริสตเจ้าแสดงองค์ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันฉลองวัดก่อใหญ่ ก็เป็นวัดพระคริสต์แสดงองค์เราน่าจะคิดถึงพวกเขาเป็นพิเศษคุณพ่อสุรนันท์เจ้าวัดที่นั่นและบรรดาสัตบุรุษบรรดาซิสเตอร์ พี่น้องที่รักครับ เอพิฟานีคือการเปิดเผย เผยแสดงการบังเกิด และเผยแสดงเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เผยแสดงเป็นกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลาย เผยแสดงให้เราเห็นว่านี่คือพระเจ้าของเรา พระอยากให้เราได้ไตร่ตรองวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระวาจาจากพระวรสารทำไมจู่ๆเราก็มาอ่านเรื่องงานมงคลสมรสที่เมืองคานาในแคว้นกาลิลี ถ้าคิดแบบเด็กๆพระองค์โตไปหน่อยไหมพระองค์เพิ่งเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง สองอาทิตย์ที่แล้วพระองค์เพิ่งเกิดอ้าวพระองค์ไปทำเครื่องหมายอัศจรรย์ที่เมืองคานาแล้ว ผู้ ที่จัดการเรื่องพิธีกรรมได้วางกรอบไว้อย่างสวยงามว่าการเผยแสดงพระเยซูเจ้านั้นการปรากฏองค์ของพระเจ้าไม่เหมือนในมัทธิวไม่เหมือนในลูกาแต่เป็นแบบ มีวุฒิภาวะมากทีเดียวในการที่จะติดตามพระเยซู พระองค์ทรงเรียกบรรดาศิษย์เราได้ยินก่อนหน้านี้พระองค์พบนาธานาเอลพระองค์พบซีมอนและพระองค์เริ่มก้าวเข้าไปในชีวิตของพวกเขาจงมาและดูสิมาและดูสิ ติดตามพระองค์สิ นี่คือการเดินในหนทางแห่งความรอดแบบที่ยอห์นคนเดียวกันผู้นิพนธ์พระคัมภีร์วัดของเรานบุญยอห์นยอห์นบอกว่าเราเราไม่สามารถกอบกู้คนที่ตัดสินใจเดินไปสู่หนทางความมืดแต่ว่าเราติดตามแสงสว่างของพระเยซูเดินตามพระเยซูและวันนี้ในพระวรสาร พ่อได้ยินและพ่อรู้สึกมีความสุขทุกครั้งเพราะมีเจ็ดเครื่องหมายยอห์นไม่ได้ใช้คำว่าอัศจรรย์ ยอห์นใช้คำว่าเครื่องหมายเครื่องหมายมีไว้ทำไมถ้าเราเจอรูปยูเทิร์นเนาะแล้วก็ขีดค่าแปลว่าเชื่อนะอย่ายูเทิร์น เครื่องหมายมีไว้เพื่อเชื่อ และพระเจ้าทำเครื่องหมายเจ็ดประการเขียนอยู่ที่หน้าประตูวัดของเราด้วย เจ็ดประการนี้เพียงพอแล้วที่จะบอกว่าใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์และวันนี้พระวาจาลงท้ายด้วยคำว่าพระองค์ได้ทำเครื่องหมาย ครั้งแรก เขาแปลว่าเครื่องหมายอัศจรรย์อัศจรรย์ไม่มีในต้นฉบับเขาเติมเข้าไปเท่านั้นเพื่อให้รู้สึกว่ามันเป็นอัศจรรย์แต่เป็นอยู่แล้วแต่ยอห์นเน้นนี่คือเครื่องหมาย และเครื่องหมายนี้บรรดาศิษย์เชื่อในพระองค์ เครื่องหมายนี้แสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์และในเครื่องหมายของยอห์นยอห์นเป็นพระวสารที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายที่เมืองคานาแคว้นกาลิลีและนี่เป็นอัศจรรย์หรือเครื่องหมายแรกสุด สิ่งที่ขาดไปในชาวยิวในงานเลี้ยงที่น่าจะมีความสุขที่สุดแต่ความสุขนั้นบกพร่องจริงๆนะไม่มีเหล้าองุ่นแล้วมันหมดจริงๆความสุขหมดไปแล้วถ้าเราไปสำรวจในพระคัมภีร์ เหล้าองุ่นทำให้เรามีความสุข ไม่เชื่อลองดื่มไปสักขวดสองขวดเดี๋ยวเราก็จะนั่งหัวเราะหรือไม่ก็หลับอย่างเป็นสุข ความสุขที่เกิดขึ้นแต่มันหมดจริงๆต้องการจะบอกว่าพันธสัญญาเดิม ตุ่มหินหกใบ มันกลับว่างเปล่าใช้ชำระตัวตามธรรมเนียมของชาวยิวแต่มันว่างเปล่าชาวยิวมีธรรมเนียมโดยเฉพาะการล้างทำความสะอาดต้องศักดิ์สิทธิ์ต้องบริสุทธิ์แต่มันว่างเปล่าธรรมเนียมมากมาย ที่เรามีในพระศาสนาจักรที่เราสร้างกันขึ้นมาหลายอย่างเป็นธรรมเนียมแต่มันไม่มีความหมายที่ลึกซึ้งความหมายที่ลึกซึ้งคือการได้สัมผัสกับพระเยซูและนั่นคืออะไร แม่พระได้มาพบพระเยซูเจ้าและบอกว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว พระเจ้าตรัสตอบ เมื่อกี้นี้คุณพ่อเขาอ่านภาษาน่ารักเชียวแม่ครับ นั่นเป็นคำที่เราโมดิฟายปรับปรุง ต้นฉบับคือหญิงเอ๋ย ธุระอะไรของเธอ ทำไมพระเจ้าเรียกแม่พระว่าหญิงเอ๋ย พระเจ้าเรียกแบบนี้สองครั้ง ที่นี่กับที่เชิงกางเขน หญิงเอ๋ยนี่คือลูกของท่าน การเรียกหญิงเอ๋ยแบบนี้ในพระคัมภีร์บริบทของยอห์นทั้งหมด การเรียกว่า woman ในภาษากรีกกูแน่ หญิงเอ๋ย เป็นการเรียกพระศาสนาจักร พระมารดาศักดิ์สิทธิ์พระศาสนาจักร และหญิงเอ๋ยหมายถึงอิสราเอล หญิงเอ๋ยหมายถึงประชากรของพระเจ้าทั้งหมด และดูเหมือนว่าพระเจ้าต้องการจะเตือนว่าหญิงเอ๋ยคือประชากรของพระเจ้าพระศาสนาจักร ต้องฟังใคร ต้องรออะไร ธุระอะไรของเธอและธุระอะไรของฉัน แต่คำสั่งที่สำคัญมาก มารดาของพระเยซูเจ้าพระแม่แม่พระจึงสั่งกับคนรับใช้ ประโยคนี้คือประโยคทองจริงๆนะเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น นี่คือการบังเกิดของพระวจนะนี่คือพระวาจาทรงชีวิตจริงๆทำตามพระวาจา และพระเจ้าก็สั่งผู้รับใช้ตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม โอ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นใช้พิธีชำระตนหกใบเลขหกในภาษากรีกก็ก็ไม่ครบอยู่แล้ว เป็นเลขของความบกพร่อง เป็นการขาดไม่สมบูรณ์ และแต่ละตุ่มหรือแต่ละองค์จุได้หนึ่งร้อยลิตรเขาตักน้ำตามบัญชาตามคำสั่ง เต็มจนถึงขอบพระเจ้ามาเพื่อเติมเต็ม พระองค์มาเพื่อทำให้สมบูรณ์และพระคัมภีร์ใช้คำว่าเต็มจนถึงขอบ แล้วพระองค์สั่งอีกตักไปให้คนที่จัดงานเลี้ยง และเรารู้ดีว่าการปฏิบัติตามพระบัญชาของพระเจ้านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหล้าองุ่นที่ที่ดีที่สุด ที่น่าจะเอามาเสิร์ฟก่อน แต่ว่าทำไมรอจนถึงบัดนี้ พี่น้องที่รักเรารอคอยพระเจ้า สองพัน ปี ตั้งแต่อับราฮัมจนถึงการบังเกิด การบังเกิดของพระองค์คือพระวจนะพระวาจาที่รับเอากาย เป็นพระวาจาที่เราพึงตอบรับเต็มที่ด้วยการปฏิบัติเมื่อเช้าก่อนที่พ่อจะมามิสซาตรงนี้พ่อเขียนในมิสซาเนี้ย พ่อเขียนว่านี่แหละคือความหวังคือความเชื่อคือความรัก ถ้าความหวังความเชื่อและความรักมาจากเราเริ่มจากเรามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหน แต่ความเชื่อความรักและความหวังเป็นพระเจ้าต่างหาก เป็นพระองค์ที่เริ่มต้นทุกสิ่งในชีวิตเราและมาบังเกิดเพื่อเราพ่อขอให้เรามีความสุขกับพระวาจาในวันนี้ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้ววันนี้เป็นมิสซาสุดท้ายของวันธรรมดา ที่เราอยู่ในเทศกาลคริสต์มาส วันจันทร์พระเจ้ารับพิธีหลังเราเริ่มต้นเทศกาลธรรมดา พี่น้องที่รักขอให้เรามีความสุขกับการบังเกิดของพระองค์ในหัวใจของเราในวิญญาณของเรา อาเมน